ทำไมนางพยาบาลใจดีถึงมาทำร้ายคนอื่น ประวัตินางพยาบาลสุดหลอนในเกม DressToImpress นางพยาบาลจูลี่ จูลี่เนี่ยเป็นนางพยาบาลที่คอยดูแลลาน่าตอนลาน่าป่วย ลาน่าในตอนนั้นทั้งป่วยด้วยโรคร้าย แล้วก็ยังท้อแท้กับชีวิต แต่เธอโชคดีมาก เพราะมีนางพยาบาลจูลี่เนี่ยแหละ ที่ทั้งคอยชมเธอ ทั้งคอยใส่ใจ วันเกิดเธอเนี่ยยังทำเค้กมาให้ด้วย ลาน่าบอกว่าแม้แต่พ่อแม่เธอยังไม่ทำให้เธอขนาดนี้ แต่ลาน่าก็กังวลมากว่าเขาคนนั้นเนี่ยที่มาทำร้ายพ่อแม่ของลาน่าจะมาทำร้ายนางพยาบาลจูลี่ไปด้วยคนหนึ่ง และลาน่าก็คิดถูก เพราะนางพยาบาลจูลี่ค่อยๆเปลี่ยนไป บางวันเธอก็เกรี้ยวกราด ลาน่าเลยตัดสินใจบอกนางพยาบาลจูลี่ให้ออกไปจากที่นี่และทิ้งเธอไว้ จูลี่ก็ปฏิเสธ และยืนยันว่าจะไม่ไปไหน จนวันที่ลาน่าหายดี และได้ออกไปจากโรงพยาบาล วันนั้นก็ช่วยจูลี่ไม่ทันแล้ว เพราะจูลี่ผิวเริ่มซีดเผือกแล้วก็เปลี่ยนไปตลอดกาล